วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมรถสวยๆ ที่มีฉายาว่า King of Off-Road ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ และวันนี้อยู่กับเป็นไทยครับ พาคุณผู้ชมชมรถสวยๆ และวันนี้ก่อนที่จะพาไปดูรถสวยๆครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อเตือนไม่ให้คุณพลาดในเรื่องของการรับชมรถสวยก่อนใครที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ ฉายา King of Off-Road นั่นก็คือ Toyota Land Cruiser VX ร้อย นะครับ ซึ่งตัว VX ร้อย เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า Land Cruiser นะครับมีเรื่องราวนะครับประวัติความเป็นมาต้องบอกว่าโอ้โหอายุกว่า เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก ปี เพราะว่ามันเริ่มสายการผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเป็นต้นมาแล้วก็ผลิตตัวเอ่อขอเรียกว่าเป็นตัว แอล ซี นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า มา หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับก็ผลิตตัว แอล ซี มาเรื่อยๆนะครับ จนปรับโฉมจนถึงปัจจุบันนะครับและคันนี้ครับเป็นรถในปี สองพันหนึ่ง คุณผู้ชมนะครับกับ VX ร้อย คันนี้นะครับมาดูความสวยงามนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ นี่ สำหรับ Land Cruiser นะครับก็จะมี VX ร้อย นะครับแล้วก็ Cygnus นะครับซึ่งวันนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือ VX ร้อย นะครับ รหัสเครื่องนะครับก็คือ หนึ่ง เอช ดี เอฟ ที อี สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับดูห้องเครื่องอีกสักครู่เดียวนะครับสองร้อยห้าแรงม้าคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาดูรอบๆคันนะครับด้านหน้าครับ ต้องบอกว่า เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะสวยงามหรูหรานะครับหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเมื่อก่อนผมก็เข้าใจผิดว่านี่คือที่ฉีดตาไฟนะครับอันนี้ก็ถูกต้องครับเป็นที่ฉีดที่ฉีดตาไฟซึ่งซึ่งไม่ใช่เหมือนที่ปัดน้ำฝนนะฮะอันนี้เอาไว้ฉีดหิมะเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถนอกนะครับคือต่างประเทศมันมีหิมะเขาก็เลยเอาตัวนี้ไว้ฉีดหิมะนะครับให้ไล่หิมะออกจาก ไฟหน้านะครับเพื่อการขับขี่ในทัศนวิสัยที่ดีนะครับอ่ะวันนี้นะครับรอบๆคันครับ มีอะไรใหม่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จับยัดให้นะครับใส่ยาง บี เอฟ Goodrich ครับนี่ หล่อๆเลยนะครับสำหรับยาง บี เอฟ นะครับ เป็นยางใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ คุณผู้ชมนะครับใช้ได้นานนะครับพร้อมลุยนะครับพร้อมลุยไปกับคุณในทุกที่ นะครับมา ดูความสวยความหล่อรอบๆคันก่อนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ นะครับ ดูด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ หลายๆท่านบอกโอ้ คันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ที่ตัวนี้นะครับตรงครอบนะครับตรงครอบป้ายทะเบียนตรงนี้นะครับ จริงๆเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับนี่ที่ใส่เข้ามาให้ นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์พอสมควรนะครับแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าเป็นห้องเครื่อง อีกหนึ่งตัวนะครับกับสมรรถนะสองร้อยแรงม้านะครับพาคุณบุกตะลุยไปทุกๆที่เลย นะชอบลุยๆเหรอนะครับคันนี้จัดให้ได้นะครับสำหรับสายลุย นะครับ มา นี่ครับ คันนี้เปิดกระโปรงมานะครับต้องบอกเลยว่า อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเดิมโรงงานครับนี่ฝากระโปรงนะครับโตโยต้าสังเกตได้เลยนี่คือเดิมโรงงานนะครับเลเบลอะไรต่างๆยังอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับรถสภาพสวยนะครับรวมไปถึงเลเบล บอกนะครับโมเดลนะครับอ่า นี่ต่างๆแล้วก็รหัสเครื่อง หนึ่ง เอช ดี เอฟ ที อี นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี นี่ยังอยู่ทุกอย่างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ยี่สิบสี่ วาล์วอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเทอร์โบ นะ แล้วที่สำคัญคือ มันเดิมสวยมากๆนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านอาจจะเห็นทะเบียนบอกว่าเอ๊ะ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแล้ว ซื้อคันนี้ไปได้ทะเบียนเลยหรือเปล่านะครับคันนี้ขออนุญาตนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าของใหม่นะครับที่จะรับคันนี้ไปดูแลนะครับทะเบียนคันนี้แยกต่างหากนะครับเราไม่ได้แถมทะเบียนให้นะครับคันนี้ทะเบียนประมูลมานะครับขออนุญาตนะครับแยกต่างหากนะครับอ่ะมาดูภายในห้องโดยสารคุณผู้ชมนะครับ สำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนแป๊บนึงนะฮะ ภายในห้องโดยสารครับนี่ กว้างขวางพอสมควร นะครับ แล้วนะครับ ปุ๊บ อันแรกเลยพอเปิดประตูเข้ามาครับ นี่ครับทุกอย่างความเป็น luxury นะครับ คืออันนี้คือเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับหนังนะครับแล้วก็มีลายไม้ กระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับ ล็อกกระจก นะครับถัดมาขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปนั่งบนรถนะครับ เบาะนะครับเป็นแบบ manual คุณผู้ชมนะครับอ่ะ เกียร์เป็นแบบออโต้นะครับ แล้วที่สำคัญ นะครับคันนี้ บอกเลยว่า ระบบทุกอย่างนะครับยังคงสมบูรณ์แบบนะครับ อ่ะ พวงมาลัยนะครับ นี่มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีระบบ Cruise Control นะครับ แอร์นะครับนี่ แอร์เย็นครับฉ่ำมากนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับปรับความแรงลมนะครับแล้วก็คันนี้ครับนี่มาดูนะครับจอนี่น่าจะติดมาใหม่นะครับสำหรับจอนะครับเป็นจอแบบสัมผัสนะครับใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะฮะให้คุณผู้ชมได้แบบว่า ทำงานนะครับขับรถไปแล้วก็ฟังเพลงชิลๆสบายๆนะครับตัวนี้นะครับสำหรับเสาอากาศนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังวิทยุนะครับนี่ ปรับตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับในเรื่องของแอร์นะครับนี่ แอร์ออโต้นะครับนี่สามารถที่จะปรับระดับความเย็นได้นะครับเลือกได้เลยนะครับคุณอยากจะได้ความเย็นแบบไหนนะครับแล้วก็ปรับความ แรงของลมนะครับเสร็จแล้วตัวนี้นะครับคุณผู้ชมหลายๆท่าน นะครับ คือบางท่านเคยขับนะครับบางท่านเคยขึ้นมานั่งนะครับตรงนี้นะฮะ ผมอยากจะให้เห็นตรงนี้นะครับ เรื่องของการปรับนะครับความนุ่มของโช้คนะครับ นี่ฮะปุ่มนี้มันอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะไม่รู้ว่ามองเห็นไหมเพราะว่ามันมืดหน่อยนิดนึง นะครับ อ่ะ โอเคนะครับปรับความนุ่มของโช้คนะครับและปุ่มปุ่มนี้สำคัญมากคุณผู้ชม เวลาที่นะครับเครื่องยนต์ทำงานโอเคคุณคุณกดปุ่มนี้เปิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณดับเครื่องปุ๊บนะครับให้คุณกดปุ่มนี้นะครับปิดระบบการทำงานของมันนะครับเพราะอะไร นะฮะคือหลายๆคนไม่รู้ว่าปุ่มนี้นะครับสมมุติเวลาที่ คุณเอาไปบำรุงรักษานะฮะไปซ่อมช่วงล่าง ถ้าคุณไม่กดปุ่มนี้นะครับโช้คมันเด้งออกเลยนะ นะครับอันหนึ่งอันตรายสองเกิดความเสียหายแก่รถได้นะครับและอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม High Control ปุ่มนี้นะครับคือยังใช้ได้ปกตินะครับสมบูรณ์แบบมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตอนนี้นะครับอ่ะมาดูที่หน้าจอ ตอนนี้คืออยู่ในระดับปกตินะครับคุณผู้ชมมันจะขึ้นตัว N นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับปุ่ม Low ปุ่ม High นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตากล้องไปยืนด้านข้างนะครับ ผมจะปรับให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่า ปุ่มนี้ยังทำงานได้ปกตินะครับสำหรับคุณผู้ชม ที่ สนใจนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมจะปรับนะครับ เป็น low เห็นไหมครับ มันจะลงนะครับทางด้านหลังก่อน นะครับ มันจะลงด้านหลังก่อนแล้วก็ด้านหน้านะครับมันจะค่อยๆ นะครับมันจะค่อยๆลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะปรับ ในโหมดปกติ นะครับอ่าพอ พอด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าลงเท่ากันละนะครับผมจะปรับเข้าสู่โหมดปกตินะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆ นะครับ ยกตัวขึ้นนะครับเข้าสู่โหมดปกตินะครับ มาด้านในนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ มาที่ห้องโดยสารนะครับเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมครับคุณผู้ชม แล้วผมชอบตรงนี้มากนะครับเก๊ะใส่ของตรงนี้นะครับช่องใส่ของตรงนี้ใหญ่มากนะครับโอ้โห สามารถ ใส่ได้เยอะมากๆนะครับใส่กระติกน้ำแข็งยังได้เลย นะครับนี่ สำหรับคันนี้นะครับแล้วก็มี อีกหนึ่งช่องนะครับที่เปิดตรงนี้นะครับใส่ของกระจุกกระจิกนะครับใส่เหรียญใส่แบงค์ได้นะครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับค่อนข้างใหญ่กว้างด้วยนะครับค่อนข้างกว้างครับคุณผู้ชมครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็น โฟร์ wheel เนาะมันเป็นรถที่อ่าเป็นรถออฟโรดที่ลุยได้ทุกที่นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งครับนี่ฮะ มีนี้ด้วยนะครับ ซันรูฟครับคุณผู้ชม เออมันเก๋ตรงนี้นะฮะ เป็นซันรูฟนะฮะสำหรับคันนี้แล้วห้องโดยสารกว้างมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาดูห้องโดยสารนะครับ ทางด้านของเบาะแถวที่สองนะครับ อ่ะมาดูเบาะด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าความกว้างนี่ค่อนข้างที่จะกว้างมากนั่งสบายมากนะครับแล้วก็เบาะนะครับเบาะหนัง เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับแล้ว แถวสองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเหมือนใช้งานน้อยมากครับคุณผู้ชมครับคันนี้นะครับ คือเบาะเนี่ยยังโอ้โหยังฟูยังนุ่มอยู่เลยนะครับแล้วสังเกตนะว่า คือ Land Cruiser เนี่ยได้เบาะเป็นหนังเบาะที่หนามากนะครับหนาแล้วก็ดูแบบนุ่มฟูนุ่มมากๆนะครับอ่ะด้านหลังครับก็จะมี ที่วางแก้วให้สามแก้วนะครับ โอ้สบายๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็มีด้านข้างนะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะอ่า เป็นที่เขี่ยบุหรี่สำหรับใครดูดบุหรี่นะ แต่ถ้าใครไม่ดูดบุหรี่ก็ไม่เป็นไร นะครับก็เอาไว้วางไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ เรื่องของ headroom คุณผู้ชมนะครับรถเป็นตัวลุยครับ ก็คือ headroom ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือมือจับตรงนี้ราวจับนะครับคือเขาให้มาเยอะมากนะครับเพราะว่ารถมันเป็นรถสูงนะครับเวลาขึ้นลงเนี่ยนะครับคือให้มาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกอันนะฮะสำหรับราวจับตรงนี้ในมือจับตรงนี้นะครับก็ในเรื่องของความสะดวกในการขึ้นลงค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับอ่ะมาดูครับพื้นที่นะครับข้างหลังตรงนี้นะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดอย่างอื่นนะครับอันนี้เก็บยางอะไหล่นะครับ ปึ๊บ เปิดมาด้านหลังครับกว้างๆเลยคุณผู้ชม นี่ สำหรับสายปิกนิกสายแคมป์นะ ผมว่าตรงเนี้ยเหมาะมากๆเลยสัมภาระครับสามารถที่จะใส่ได้แบบเยอะมากนะครับแล้ว ดูสิ มันกว้างมากคุณผู้ชม นะครับกว้างจริงๆนี่คือ เห็นไหมฮะปกติธรรมดาคุณผู้ชมเวลาผมนั่งแบบเนี้ย ขาผมแทบจะชน อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับรถกว้างมากๆนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าบรรทุกของได้เต็มที่ใส่มอไซค์ได้เป็นคันใส่ตู้เย็นได้เป็นหลังนะครับแล้วถ้าเกิดว่าพับเบาะลงไปนะฮะ คุณเอาฟูกมาปูนอนได้สบายๆหรือคุณจะปิกนิกบนหลังรถก็ได้นะครับเวลาที่คุณไปออกแคมป์แล้วฝนมันตก นะครับนี่สบายมากนะครับอุปกรณ์ต่างๆ นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มีครบนี่ฮะ ช่องเก็บเครื่องมือนะครับ ตรงนี้ นี่กระป๋องดับเพลิง นะครับ เรื่องของ อุปกรณ์ safety นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ อุปกรณ์ช่วยเหลือ นะครับแม่แรงนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ครบเลยนะฮะสำหรับคันนี้แล้ว คือ คันนี้นะ ถ้าสังเกตนะรถใช้งานหนักไม่หนักคุณผู้ชม มาดูที่เบาะนะครับ ผมไม่รู้ว่ามองเห็นไหมนะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูด้วย เห็นไหมครับ รถใช้งานหนักไม่หนักครับดูที่เบาะนะฮะ เบาะนี้แทบไม่มีริ้วรอยเลยครับคุณผู้ชมครับ คือเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหนี่คือรถที่ ใช้งาน ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะสำหรับเบาะข้างหลัง นะครับสภาพเบาะอะไรทุกอย่างนะครับสวยงามมากคุณผู้ชม นะฮะผมก็ต้องขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับตอนที่ผมรีวิวครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะฮะหลายๆคนเนี่ยนะครับบอกว่า เครื่องยนต์ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ซีซี เนี่ยกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้นะ ถ้าวิ่งในเมืองนะ วิ่งในเมืองเนี่ยนะครับอัตราสิ้นเปลืองนะครับโดยปกติก็ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลลิตร นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งนอกเมืองก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลลิตรนะครับ ก็คือ ผมว่ามันมันเป็นอัตราสิ้นเปลืองทั่วไปนะครับสำหรับเจ้า วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย คันนี้นะครับก็ถือว่า ไม่กินน้ำมันเยอะ เกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราปกติเพราะว่าเครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้า อัตราสิ้นเปลืองนะครับน้อยกว่านี้ก็คงไม่ใช่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ในเรื่องของการบำรุงรักษาคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับหลาย ๆ ท่านนะครับ เพราะว่ามันมีระบบ High Control ใช่ไหมหลาย ๆ คนบอกว่า ถ้าสมมติตุ้มมันเสียเนี่ยนะฮะอันนี้แน่นอนว่าหลาย ๆ คนคิดแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าตุ้มมันเสียมันพังขึ้นมาเนี่ย ค่าซ่อมเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ตุ้มตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น นะครับ เปลี่ยนสี่ล้อนี่ก็เกือบ สองแสน ใช่ไหมเปลี่ยนสี่ตุ้มนะครับก็เกือบ สองแสน แต่ณปัจจุบันนี้นะครับคือราคาตุ้มเนี่ยมันถูกลง เพราะว่า คนที่เล่นนะครับ Land Cruiser นะครับเยอะขึ้น นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับราคาอะไหล่มันก็ถูกลงนะครับอยู่ประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น โดยประมาณนะครับสำหรับราคาตุ้มนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของการดูแลรักษานะครับผมว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะซอฟต์ลงมาเยอะพอสมควร นะครับอ่ะ เอาละครับหลายๆท่านนะครับคงอยากจะรู้ราคาแล้วนะครับว่า วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย คันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ นำเสนอท่านในราคานะครับเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทคุณผู้ชม หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับรถสวยนะครับออปชั่นเต็มๆแบบนี้นะครับ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าโทรเข้ามาจองนะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถได้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้ทุกๆวันครับเราเปิดบริการให้ทุกๆวันที่สำคัญครับ ในเรื่องของการบริการนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับการดูแลในเรื่องของของเหลวต่างๆนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เป็นศูนย์บริการโมบิลวันเซ็นเตอร์ครับหนึ่งเดียวในเขตอีสานใต้นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงครับเรื่องของการดูแลรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power ต่างๆนะครับเราเปลี่ยนถ่ายให้นะครับให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดีนะครับและถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกนะครับที่จะมาขับรถนะครับ พอเวลาคุณทำสัญญาอะไรเสร็จสัญญาอนุมัติปั๊บนะครับอยากจะให้เราไปส่งนะครับรถที่บ้านคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นำรถขึ้น slide on ครับส่งตรงถึงบ้านคุณเลยทันทีนะครับเห็นไหมครับบริการดีๆแบบนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้อยู่แล้วครับกับ Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย คันนี้ครับ อยากให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สายออฟโรดนะครับหรือใครที่อยากจะครอบครองนะครับ King of Off-Road คันนี้ อย่าลืมครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้เป็นไทยและทีมงานต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมครับกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดในเรื่องของการติดตามรถสวยๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ